สวัสดีทุกคนเลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับตัว heal ทั้ง 3 ตัวของทีมเซฟแล้วก็ทุกๆทีมเลยนะคะ ว่าทำไมเนี่ยเขาถึงมาใช้พาเฟ่และตัวของน้องคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายนะคะเห็น top 3 บนๆหรือ top 5 นะคะ ก็คือเขาก็ยังคงใช้เป็นตัวพาเฟ่และน้องแกะหรือคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายค่ะ ทำไมหลายคนถึงไม่ใช้เพียวเวลานะคะ เพราะว่าอาจจะมีจุดประสงค์ตรงที่ว่าเวลาเจอทวิตลี่ก็ได้เนาะเจอทวิตลี่เนี่ยมันก็จะสลายโล่พลังป้องกันนะคะ มันก็ยังคงฮิวปกติอย่างเดิมแต่แค่ไม่มีโล่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอื่นเนี่ยคุณสมบัติมันครบกว่าเนาะเช่นดอกปุยฝ้ายมันพอมี damage มาบ้างนะคะ หรือพาเฟ่เนี่ยจะมีลด debuff ถึง 40% นะคะยิ่งเวลาเจอสายที่มีทีมราชินีน้ำแข็งเนี่ยใช้พาเฟ่ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆอ่ะเดี๋ยวมาลองดูทีมเซฟก่อนนะคะ เขาก็จะใช้ทีมนี้กันเนาะ แต่จะเปลี่ยนจากเคฟเป็นตัวของโฮลี่เบอรี่นะคะ แต่เนื่องจากทีมเซฟเนี่ยตัวค่อนข้างจะบางมากๆเลยนะคะ ในส่วนของแถวกลางเซฟก็เลยใช้เป็นเคฟเพื่อจะได้ buff ทั้งสองตัวตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ในทีมนี้นะคะ เนื่องจากว่าเคฟเซฟเนี่ยคอยช่วย buff เนาะ เคฟเซฟเนี่ยคะจะใช้เป็น cool time เพื่อที่ได้ออก skill นะคะ buff ก่อนที่จะโดนนางฟ้าทะเลฝั่งนู้นโจมตี ค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะคือเคฟเซฟเนี่ยจะตัวไม่หนามากนะเพราะใช้เป็น cool time ทั้งหมดนะคะแล้วความเสียหายเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะคะทำให้เราเนี่ยโดนทางฝั่งนู้นเนี่ยที่มีปุ้งปุ้ยหรือมีพวกแบบโฮลี่เบอรี่เนี่ยโจมตีตัวหน้าของเราก็จะปลิวไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างเสียเปรียบเหมือนกัน ค่ะแต่ว่ามันจะมีข้อดีตรงที่ว่าน้องคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายเนี่ยน้องจะ summon นะคะในส่วนของตัวเจ้าแกะนะคะ มาช่วยแทงเนาะแล้วก็มี mini stun เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สามารถขัดจังหวะ skill นะคะได้เหมือนกัน แต่ว่าทีมนี้นะคะแนะนำว่าเหมือนถ้าใครนะคะที่นางฟ้าทะเลเนี่ยแบบตัวบางๆ หรือราชินีตัวบางนะคะแบบลดความเสียหายน้อยเนี่ย ให้ระวังช่วงต่ำกว่า 3.00 วินาทีนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยเพราะจะโดนโฮลี่เบอรี่เนี่ยกระแทกดับหงายได้เหมือนกันนะคะโฮลี่เบอรี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แท้งหนักเนาะแล้วก็แรงมากๆเลยค่ะ damage ถ้าใครที่แบบว่ามีพวกนางฟ้าทะเลที่ลดความเสียหายเยอะอยู่แล้ว หรือตัวของราชินีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่เป็นแถว 2 นะคะ ถ้ามีแบบลดความเสียหายเยอะ 25 เปอร์ขึ้นไปแบบหนาอยู่แล้วเนี่ย แนะนำใช้เป็นโฮลี่เบอรี่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเคฟเนี่ยมันยืนให้ไม่ไหว อันนี้นะคะก็จะมาดูว่าเอ้ยการฮิวของน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ การฮิวก็พาเฟ่นะคะ มีอัตราการฮิวเยอะกว่าเนาะ แล้วก็ น้องแกะนะคะ หรือน้องคุกกี้ดอกปุยฝ้ายเนี่ยก็จะลดหลั่นลงมาอีกทีนึง ค่ะ เดี๋ยวก็จะไป test ทีมอื่นอีกนะคะ มันก็จะมีหลาย ๆ ทีมที่ให้ได้เราลอง test ดูนะคะ เกี่ยวกับการฮิวนะคะของ 2 ตัวนี้นะคะ เราจะมีเปรียบเทียบเป็นคู่ๆเลยเนาะ คู่พาเฟ่เพียวเวลา คู่เพียวเวลา คู่น้องแกะรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสดอกปุยฝ้ายเนาะ ก็เดี๋ยวจะมี test ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ทีมนี้นะคะถือว่าเป็นทีมที่ damage จบไวมากนะคะ ก็ถ้าเราเนี่ยเห็นลุงอามอนเนาะให้พยายามใช้เป็นดอกปุยฝ้ายนะคะ เพราะมันจะขัดจังหวะแรกเนาะทำให้เราเนี่ยมีโอกาส skill นะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยไม่สามารถทำ combo ได้นะมาลองดูกันนะคะ เพื่ออาจจะแบบยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ นี่ค่ะ การกระโดดของเขานะคะ แล้วก็จะมีเคปนะคะของเซฟที่คอย buff เนาะจากนั้นนะคะจะเป็นนางฟ้าทะเลนะคะทำการ stun ไปนะคะ ก็จะเห็นเลยนะว่าเห็นไหมการปาโซ่หรือการ skill เนี่ยจะไม่ค่อย combo กันนะคะ จะมีความขาดช่วง นะคะ ก็ตัวฝั่งนู้นเนี่ยก็จะไม่หนามากด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยมีเงื่อนไขที่ว่าไม่มีตัว heal แล้วก็อีกอย่างนึงคือ นาฬิกานะคะไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่าทำการเน้น damage ให้จบภายในตู้มเดียวนะคะ แต่ทีมนี้เป็นทีมที่ตั้งกันในค่อนข้างดีนะคะ อันนี้ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันเนาะในเกมเนี่ย เราก็จะได้เห็นนะคะว่า เอ้ย ตัวนู้นใช้อะไรบ้างเนาะเพราะเราจะเห็น list รายชื่อเลยนะว่ามีตัวอะไรบ้าง แต่ถ้าเราไปเจอใน arena จริงๆนะคะ มีสิทธิ์ที่จะดับหงายได้เลย เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะ ตัวสุดท้ายอาจจะเป็นตัวอะไร เพราะเราน่าจะคิดว่าเป็นตัว heal เนาะ เราก็จะอาจจะไม่ได้หยิบน้องปุ้มปุ้ยนะคะ มาใช้งานในครั้งนี้ แต่ถ้าให้เดาจากสมบัติเนี่ย เราก็พอเดาได้ว่า เอ้ย ต้องเป็นทวิตลี่แน่นอนนะคะ ในการเน้น damage ในส่วนของอัตรา critical อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว heal นะคะทั้งสองตัวของเซฟ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ท็อปปิ้งเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะในทีม ตัวหลังนะคะ2ตัวเนี่ยเซฟก็จะใช้เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายนะคะ ทุกคนแนะนำนะมาเช็คตรงนี้ด้วยนะคะว่าท็อปปิ้งที่เราใช้เนี่ยถูกต้องตามที่เราเซตไว้หรือเปล่า นะคะ อันนี้ก็มาดูในส่วนของคู่ เพียววิลานะคะ กับตัวของน้องคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะทีมนี้นะคะ ในการลง arena นะคะ อันนี้ก็จะมาลองกับตัวของปุยฝ้ายเนาะนะคะดอกปุยฝ้ายนะคะกับเพียว คือคู่นี้มันฮิวแรงก็จริงค่ะ แต่ว่าเราจะไม่มีในส่วนของลดความเสียหาย ในส่วนของ ลด debuff อะเหมือนถ้าเราเจอราชินีน้ำแข็งใช่ไหม ลด debuff ของพาเฟ่เนี่ยมันจะลดความเสียหายด้วยนะคะ ในส่วนของราชินีน้ำแข็งแค่ตัวเดียวนะ ตัวอื่นก็ยังคงแบบแค่ลดระยะเวลาในการติดสถานะเฉยๆค่ะ เซฟเคยเทียบไว้แล้วนะว่าใช้ลดความเสียหาย ลดความเสียหายลด debuff นะคะ หรือลด debuff ผสมท็อปปิ้งลดความเสียหายเนี่ยอันไหนมันโอเคกว่ากันเนาะสามารถไปดูได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราใช้เป็นตัวของ โฮลิเบอรี่มันก็เลยพอยืนแทงได้นะคะ พอตายเกิดเป็นตัวของนางฟ้าทะเลมันก็มีโอกาสโต้กลับคืนกลับไปได้ แต่ยังไงนะคะ ฝั่งนู้นเนี่ยมีท็อปปิ้งหนักมากๆเลยนะ ถ้าสังเกตนะคะ จะเห็นนะว่านางฟ้าทะเลฝั่งนู้นเนี่ยเลือดนี้คือแทบไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยนะคะ ถือว่าเป็นท็อปปิ้งแน่นแน่นอนข้างในนะคะ นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าอัตราส่วนในการฮิลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เซฟก็จะให้พี่เขาตีจนตายไปเลย เพราะว่าแบบว่าถ้าเราแพ้ทางทีมนี้อยู่แล้ว เราแพ้อยู่แล้ว เราไม่สามารถสู้ได้นะคะ ท็อปปิ้งเขาแน่นมาก ก็จะเห็นนะคะว่าเพียวเวลาเนี่ยจะฮิลค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะกว่าคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายนะคะ แต่คุกกี้รสดอกปุยฝ้ายเนี่ยจะพอมี damage มาบ้าง ค่ะ แล้วเวลาติดสถานะนะคะ เราจะไม่หายเร็วเท่ากับเวลาใช้พาเฟ่นะคะ เพราะว่าพาเฟ่เนี่ยมันแจกลด debuff 40% ให้ทุกตัว ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้กันดีกว่านะคะ เป็นในส่วนของพาเฟ่แล้วก็เป็นเพียวเวลานะคะ ค่ะ ก็จะ test ทีมเดิมทีมเดียว ตัว 3 ตัวหน้ายังเป็นทีมจะเป็นตัวเดิมนะคะ จะให้ทุกคนดูว่าทีมไหนเนี่ยมันสามารถยื้อได้นานที่สุดนะคะ นี่ค่ะ คือข้อดีของ ดอกปุยฝ้ายอีกอันนึงนะคะ ที่แบบเซฟเห็นมาแล้วคือ mini stun นะคะ ของเจ้าแกะเนี่ยมันจะคอย stun บางทีเนี่ยมันขัดจังหวะการ skill นะคะ ของนางฟ้าทะเลได้เลยนะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นดอกปุยฝ้ายเนาะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นชายฟักทองนะคะ ขออภัยด้วยนะ เห็นไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนนางฟ้าทะเลเซฟเนี่ยมันจะโดนขัด skill เล็กๆน้อยๆด้วยนะคะทุกคน ถามความอึดนะคะเพียวเวลาอึดไหม ค่อนข้างอึดนะคะ ว่าเมื่อเราใส่ท็อปปิ้งลดความเสียหายให้นางครบ 5 เม็ด แล้วก็เปอร์เนี่ยที่เซฟทดลองนะคะ ต้องขออนุญาตนิดนึงก็คือจะเป็นลดความเสียหาย 40 เปอร์ทุกตัวนะคะ ทั้งพาเฟ่ ทั้งคุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ทั้งเพียวเวลาเนี่ย จะมีในส่วนของลดความเสียหายเนี่ย 40% หมดเลย ก็คือค่อนข้างที่จะเป็นเปอร์สูงมากๆนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นว่า เอ้ย ถ้า 3 ตัวนี้เนี่ย มันใช้ท็อปปิ้งแบบระดับเดียวกันเนี่ย ความยืนอึด ความฮิวอะไรเงี้ย มันก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ก็เดี๋ยว ทีม แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะคะ ทีมพาเฟ่กับน้องคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายเนี่ย เซฟได้ test มาหลายครั้งให้ทุกคนได้ดูแล้วเนาะ แบบในคลิปนี้นะคะ ก็จะได้เห็นว่าทีมที่เหมาะกับ2ฮีลที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นพาเฟ่แล้วก็เป็นคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายนะคะ ถ้าเน้นจากการที่ไปทดลองกับคุณพี่กมลใช่ไหม ทีมของพี่กมลนะคะ บอกเลยว่าดอกปุยฝ้ายเนี่ยกับพาเฟ่เนี่ยคู่นี้ถือว่า match กันมาก อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งแต่ละตัวนะคะ ถ้ามันเร็วไปก็สามารถกด pause แล้วก็กดกับคลิกไปดูได้เลยนะคะ และอย่างนึงเนี่ยทุกคน นอกจากว่าบางคนเนี่ยใช้ท็อปปิ้ง2หน้าใช่ไหม อย่าลืมนะคะ เช็คทุกครั้งว่าทีมเราปัจจุบันเนี่ยใช้ท็อปปิ้งหน้าไหนเนาะ เพราะว่าเราสามารถพลาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะเซฟเคยพลาดหลายรอบแล้ว รู้สึกเสียดายมากๆ นะคะดูการ heal มัน heal เต็มหลอดอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนนะคะค่ะเนี่ยทีมเซฟเนี่ยจะพยายามหาท็อปปิ้งใหม่เพื่อจะทำให้นางฟ้าทะเลและตัวของ น้องราชินีน้ำแข็งเนี่ยได้ยืนอึดมากขึ้นเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบใช้เคฟเพื่อมา buff นะคะเพราะว่ามันยืนไม่ได้ นะคะนี่ลองดูนะ คือเวลาเราเป็นแท้งเดี่ยวแล้วเราโดนปุ้ยฝ้าย นะคะอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นปุ้มปุ้ยนะคะโอ้โหปุ้มปุ้ยปุ้ยฝ้ายจับชื่อกันหมดแล้วนะคะทั้งสองตัวเนี่ยเวลาฝั่งนู้น summon มาใช่ไหมเรามีสิทธิ์ที่แท้งเราเนี่ยจะหายวืดไปก่อนนะคะเพราะว่ามันยืนไม่ได้จริงๆแต่นี้มันดีที่ว่ามัน buff ให้ได้นะคะแล้วถามว่าทำไมถึงไม่ใช้เป็นลดความเสียหายใส่เคฟ เพราะว่าเซฟลองใช้แล้ว cool time มันไม่ถึงทุกคนพอ cool time มันไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะ skill นะคะเพื่อจะ buff ก่อนที่จะโดน damage ในช็อตแรกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคฟเนี่ยมันค่อนข้าง fix มากสำหรับทีมเซฟที่จะต้องใส่ cool time เพื่อจะ skill ก่อนนะคะแล้วถึงจะค่อยแบบไหลไปตามเรื่อยๆเรื่อยๆไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ทันไม่มีทางได้ buff ก่อนที่จะโดนนางฟ้าทะเลอีกฝั่งแน่นอนค่ะแล้วยิ่งแบบบางทีเนี่ย นางฟ้าทะเล stun ปุ๊บตามด้วยราชินีน้ำแข็ง freeze ต่อทันทีเนี่ยอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบเสี่ยงมากๆนะคะสำหรับการใช้เคฟแล้วไม่ได้ใช้ cool time เนาะมันจะ skill ช้าแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ใช้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ใช้ 5 เมตรแล้ว cool time รวมเนี่ย18 เปอร์ขึ้นไปนะคะหรือ 19 เปอร์ขึ้นไปคือยังไงก็ได้ให้มันรวมทั้งโบนัสข้างล่างอีก 5 เปอร์ใช่ไหมประมาณ 24 นะคะ 23.4 24 ประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะออก skill ไม่ทันนะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนใช้ดูบางทีมก็ใช้เป็นโฮลิเบอรี่อาจจะคุ้มกว่านะคะ ต่อมาทีมที่เราเจอเนี่ยเป็นทีม summon นะคะอ่ะก็เราไม่ชัวร์นะว่า summon แค่ไหนนะคะดูค่าพลังเขาก่อนเพราะถ้าใช้เป็นตัวของ คุกกี้น้ำตาลหิมะเนี่ยมันน่าจะพลังสูงกว่านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นตัวอะไรนะคะ มาตัวอะไรนะ หน้าจอมันค่อนข้างโหลดนานนิดนึงเนาะ ใช้เป็นนางฟ้าทะเลนะคะแล้วคุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ถ้าใช้เป็นคุกกี้ตาหิมะเนี่ย คะแนนรวมมันจะสูงกว่านี้ในส่วนของพลังโจมตีนะคะ พลังต่อสู้พลังโจมตีนั่นเองนะคะอันนี้นะคะก็เนื่องจากเราเป็นแท้งเดี่ยวก็ค่อนข้างน่าจะต้องระวังเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยใช้สมบัติ summon ใช่ไหมแล้วลูกน้องเนี่ยจะตีตัวหน้านะคะตัวแท้งเราเนี่ยแตกก่อนแน่นอน confirm นะคะแต่ข้อเสียข้อดีที่เราจะได้รับนะคะก็คือฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีตายเกิดนะทุกคนพอไม่มีตายเกิดเนี่ยเราจบตัวไหนออกไปก่อนนะคะก็ถือว่ามีสิทธิ์ชนะสูงมากนี่เห็นไหมเลือดมันเริ่มน้อยแล้วถ้าแบบฝั่งนู้นฮิวไม่ทันนะคะแตกแน่นอน เซฟเซตทีมนี้อ่ะเป็นคุกกี้นางฟ้าทะเลใช่ไหม ให้นางอ่ะทำการ stun แล้วราชินีเนี่ย พยายามทำ cool time มันก็ได้ให้มันแบบใช้ skill ให้มันต่อเนื่องที่สุดอะทุกคน เพราะว่าเวลานาง stun ปุ๊บจะมีประมาณเราจะมีโอกาส 3 วินาทีนะคะ ที่เราจะสามารถใช้ราชินีนะที่มันร่ายรำอะเนาะเราสามารถใช้ skill ราชินีน้ำแข็งนะคะ สามารถ skill ต่อแล้วร่ายรำเสร็จมันก็จะจบ 3 วิพอดี มันก็เลยทำให้เซฟแบบต้องทำ cool time ให้กับราชินีน้ำแข็งนะคะ มันจะได้ออกกันต่อเนื่องเนาะต่อเนื่อง อันนี้นะคะ หลายทีมก็เอาไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ในส่วนของใครที่แบบใช้ราชินีน้ำแข็ง หรือใครที่ไม่มีราชินีน้ำแข็งและไม่มีตัวของนางฟ้าทะเลสามารถใช้ตัวไหนได้บ้าง เซฟแนะนำเป็นปุ้มปุ้ยนะคะ แล้วก็เป็นฉลาม ฉลามใช้ค่อนข้างดีเลยค่ะสำหรับในการกำจัดแท้งกำจัดตัวแถวที่2นะคะ ถือว่าปังมาก นี่ อันนี้ที่เซฟ line up มันเต็มแล้วก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ค่ะมาเจอกันในทีมถัดมาอีกนะคะ เห็นไหมว่าเซฟจะพยายามมัน skill ต่อๆกันเลยนะคะ ก็ skill ตอนจังหวะมัน stun พอดี มันจะได้แบบตอบโต้เราไม่ได้แล้วแบบราชินีเราก็จะได้แบบร่ายรำแล้วก็ skill อย่างสวยงามนะคะ เห็นไหม stun ปุ๊บนะคะ แล้วก็ร่ายรำพอดี freeze ต่อ นั่นแหละ combo นะคะ พยายามจะให้มันเป็นอย่างนี้ เรามาเคฟนะคะ ก็ตื่นกลับมาอีกรอบนึงแล้วก็ได้ buff นะคะ เนี่ยมันจะเป็นข้อเสียเนี่ยที่ว่าแบบเคฟมันใช้ในส่วนของสมบัติตายเกิดไปไง แทนที่จะเป็นแบบนางฟ้าทะเลตอนตายพอดีเนาะถ้าแบบใช้เฮอร์รี่เบอร์รี่นะคะ นี่นะคะฝั่งนู้นก็มันจะตีตัวราชินีน้ำแข็งก่อนนะเซฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนึกว่ามันจะตีตัวของแบบ นางฟ้าทะเลก่อนนะคะ นี่ปุ้มปุ้ยอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างแรงเลยแหละค่ะ ก็บอกเลยว่าถ้าใครแบบไม่ได้แบบใช้ราชินีน้ำแข็งเนี่ย ใช้เป็น น้องพายฟักทองก็ได้นะคะ เสกตัวของปุ้มปุ้ยออกมานะคะทำ damage เนี่ย ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วตัว summon เนี่ย พวกลูกน้อง summon ต่างๆนะคะ มันจะไม่โดนสถานะเท่าไหร่ ยกเว้น freeze ถ้าจะไม่ผิดอะตัวของปุ้มปุ้ยอะมันโดน freeze นะทุกคน แต่ว่าโดน stun ไหมไม่โดน stun นะ อันนี้เราก็งงกันว่าทำไม freeze มันถึงเป็นข้อยกเว้นนะคะ ที่ทำให้แบบพวกลูกน้องเนี่ยมันโดนเหมือนกัน นะคะ ก็อนาคตเขาอาจจะมีปรับเปลี่ยน เช่น ลูกน้องที่ถูก summon ออกมาไม่โดน freeze อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นไปได้ใช้คำว่าอาจจะนะคะเพราะว่าเหมือน stun เนี่ยบางทีก็ไม่ได้ stun ปุ้มปุ้ยนะคะแต่ freeze เนี่ย freeze ทั้งหมดทั้งยวง ก็เลยคิดว่าอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนกันได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยเป็น meta ของอะไร ค่ะก็ต่อมานะคะจะเซฟจะกวาดกระดานหน้านี้ให้หมดเลยให้แบบลองใช้ทีมเซตเดียวแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบ ทีมนี้มันไปทีมไหนได้บ้างนะคะ วิเคราะห์ก่อนอีกทีมนึงเนี่ยเป็นทีมที่เน้น ปาดตัวกลางให้หายไปก่อนนะคะเพราะเขาใช้ลูกเกด ที่จริงถ้าเขา แบบไม่เจอแท้งใช่ไหมหรือแบบ แบบแท้งเดี่ยวอะถ้าเขาใช้ฉลามอะอาจจะดีกว่านี้นะคะ ถ้าแบบมีฉลามเนาะ นะคะ ถ้าฉลามเนี่ยมันจะสามารถปาดไอตัวแท้งเซฟได้ใช่ไหมหรือแบบใครที่แบบชอบใช้แท้งเดี่ยวเงี้ยบางทีแบบโฮลี่เบอรี่แท้งเดี่ยวกันค่อนข้างเยอะนะคะใช้ฉลามเนี่ยมันสามารถปาดได้แต่บางทีอาจจะติดเงื่อนไขที่ว่าแบบแต่ละคนเนี่ยมีตัวละครไม่เหมือนกันนะคะจำนวนดาวไม่เหมือนกัน ก็ใช้ตัวเท่าที่มีได้ ลูกเกดไม่ใช่ไม่ดีนะคะมันค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะแต่บางทีโอกาสในการปาดเบ้าของมันอะปาดไม่ค่อยโดนอะมันมีสูงกว่านะบางทีมันไปปาดโดนตัวหลังแบบเมื่อกี้นะคะ นี่แล้วก็ฟีดไปค่ะ ทีนี้นะคะมีโอกาสชนะแล้วนะ จะเห็นนะคะว่าตัวฮิว2ตัวหลักของเซฟเนี่ยเลือดลดน้อยมากนะคะเพราะค่อนข้างถึกมากเพราะมันมีลดความเสียหายมันเปอร์เยอะอะนะคะก็คือจะแนะนำทุกคนว่าพยายามให้ตัวฮิวเนี่ยมีสักประมาณ35เปอร์หรือ30เปอร์ไปนะคะสำหรับใครที่จะไต่ rank มา3มา2นะคะเหมือนตอนนี้ของเซฟเนี่ยแนะนำว่าให้มีลดความเสียหายให้ตัวฮิวเนี่ยประมาณ40เปอร์หรือ35เปอร์ขึ้นไปมันจะทำให้ยืนง่ายแล้วก็ซับได้ง่ายขึ้นนะคะเวลาแบบเจอสถานการณ์ต่างเพราะว่าเราจะไม่ปลิวไปก่อนนะคะ เพราะว่าบน damage แรงมากๆสมบัติ12กันเกือบหมดแล้วเหมือนทีมเซฟเนี่ยสมบัติแค่9ก็ยังพอถูไถมาได้นะคะอยู่ที่แบบท็อปปิ้งแล้วก็ศูนย์วิจัยอย่างที่เซฟบอกทุกครั้งนะคะ มาเหลือทีมบนสุดนะคะทีมบนสุดเราน่าจะแพ้นะคะดูจากสมบัติแล้ว ค่ะก็รู้เลยนะคะว่าเขาใช้ทวิตลี่แน่นอน ที่จริงถ้ารู้ว่าเขาใช้ทวิตลี่ควรเปลี่ยนเป็นราชินี เปลี่ยนเป็นตัวของทวิตลี่สู้กลับไปเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราสู้กลับเนี่ยมีสิทธิชนะสูงมากนะคะ แต่นะคะด้วยความที่ <laughs> ห้าวหาญเกินเนาะก็เลยเอาราชินีมานะคะซึ่งราชินีน้ำแข็งเนี่ยจะแพ้ในส่วนของทวิตลี่มากๆเพราะทวิตลี่เนี่ยสามารถยิงนางตายก่อนได้เลยนางตัวบางมากๆไงอย่างที่เซฟบอกไปนะคะ การอธิบายแท้งในครั้งนี้อธิบายแบบคลิปในครั้งนี้เนี่ยอาจจะแบบมีความ hardcore นิดนึงนะคะเพราะแบบว่าอันเนี้ยมา test กับ arena จริงๆแล้วแบบเราก็แบบจะขัดใจในส่วนแบบบางทีเราก็รู้แล้วเนาะว่าทีมเนี้ยเราแพ้ทางแต่เราก็ยังอยากแบบลองดูนะคะให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ยมันแพ้จริงๆนะคะมันแบบชนะได้ค่อนข้างยากมาก ยิ่งฝั่งหนูเป็น2แทงแล้วเราแทงเดียวนะคะ ก็ค่อนข้างยากมาก ตัว heal เซฟเนี่ยก็ยืนไม่ไหวนะ ขนาดลดความเสียหาย 40 นะคะ แต่อย่าลืมนะคะทุกคนทวิสลียิงมาเป็นอัตรา critical แล้วถ้าเซฟมีลดความเสียหายธรรมดาเนี่ย มันก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว มันก็ต้องมีในส่วนของลดความเสียหายอัตรา critical นะคะ อันนี้เนี่ย มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เซฟกำลังคิดไว้อยู่ว่า ถ้าเจอทีมทวิตลีเนี่ย เซฟอาจจะเปลี่ยนท็อปปิ้งของตัว sup นะคะ ถ้ามีพวก ชิ้นส่วนท็อปปิ้งเนี่ยเซฟจะไปตีในส่วนของท็อปปิ้งลดอัตรา critical นะคะ เพื่อมาให้ตัว sup 2ตัวเนี่ยได้ใช้นะคะ จะได้หมดปัญหาเราเจอทวิตลี่นะคะโจมตี เพราะคนใช้ทวิตลี่หมาล่านะคะ ยังคงมีในการไต่ rank อยู่ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการ test ทีมในวันนี้ก็ถือว่า ให้ทุกคนได้เห็นนะว่าทำไมเนี่ยหลายทีมถึงใช้เป็นในส่วนของ คุกกี้รสดอกปุยฝ้ายและพาเฟ่นะคะ เอาลองเอาเพียววิลามาคู่กับแต่ละตัวดูแล้ว บางทีมมันก็ work บางทีมมันก็ไม่ค่อย work นะคะ อันนี้อยู่ที่ในรูปแบบทีมแต่ละคนด้วย บางทีเหมือนถ้าเราเจอทีมที่แบบว่า ต้องมีลด debuff เช่นแบบเจอพวกนางฟ้าทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การมีลด debuff เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีในการหา stun ไวขึ้น นะคะ แล้วเวลาเราเจอพวกแบบคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายอย่างเงี้ยมันก็จะมี mini stun นะคะ เราก็เลยอาจจะต้องแบบใช้พาเฟ่จริงๆนะคะ ก็เพียวสำหรับบางคนก็อาจจะยังใช้ได้อยู่นะคะ มันไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เลย แค่แบบอาจจะปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่ทีมที่เราเจอนะคะ อาจจะแบบวนๆหน่อยเนาะ แต่แบบก็นั่นแหละทุกคน <laughs> อาจจะมีวนๆบ้างนะคะ แต่ว่า แต่ละตัวเนี่ยมีความจำเป็นในเฉพาะทีมของแต่ละทีมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่แบบปั้นหลายตัวมาก็สลับผลัดเปลี่ยนกันได้นะคะ ลอง test ดูนะคะว่าแบบโอเคไหม ค่ะ ก็จบคลิปการรีวิว 3 ตัวฮิวไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ สามารถติชมได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมมากๆค่ะ ติชมได้เลยแต่เซฟเนี่ยจะนำทุกๆคอมเมนต์เนี่ยมาปรับปรุงนะคะ ให้มันได้ดียิ่งขึ้น อาจจะทำให้การพูดเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หรือใครอยากรู้เรื่องไหนแบบเจาะลึกนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ เซฟก็จะนำหัวข้อต่างๆเนี่ยมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ ก็จบไปกับ ภาพน่ารักน่ารักนะคะ ของน้องฉลามและน้องคุกกี้พายฟักทองไว้นะคะ ค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจเซฟมากๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้าง happy สำหรับการที่ทุกคนคอยช่วย support แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณการรับชมอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย